สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพา หัวหน้าคอกวัวนะครับ ไปดู prop prop หรือ prop นะ
ไม่วิ่งแต่ โอ้โหพบนี่
prop ต้องพร้อมเสมอนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้หัวหน้าคอกวัวจะได้ prop อะไรนะครับ เกี่ยวกับวิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางจากชลบุรีนะครับ ไปเมกะบางนานะครับ ดูครับสภาพคนตื่นมาตีสามนะครับ ไปวิ่งสำรวจเส้นทางการวิ่งเมืองพนัสมินิฮาล์ฟมาราธอนนะครับ แล้วก็ ต้องไปดู prop ที่เมกะบางนานะครับ เนี่ยคนนี้นะครับหมดสภาพแล้วนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้นะครับเจ้าของ ที่จะพาไปซื้อ prop นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ฮะ
อันนี้คน
เนี่ยเหรอคนจะซื้อให้
<laughs> ไอคนฝั่งนี้นะครับ เป็นคนจ่ายตังค์นะฮะ
ฮะเนี่ยเหรอคนจ่ายตังค์
<laughs> เดี๋ยวเรารอมาลุ้นกันนะครับว่า
เราจะได้อะไรกลับบ้าน
เราจะได้อะไรกลับบ้านนะครับ หรือจะไม่ได้ก็ต้องไปรอดูนะครับว่า
ทำไมมันอ้าปาก
จะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ไม่เน้นไม่เน้นไม่เน้นซ้อมนะครับ แต่เน้น prop ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรารอไปติดตามดูกันนะครับอ่ะอันนี้จะซื้ออะไรให้เนี่ย
หนูซื้อซื้ออะไรดี
<laughs> จะซื้ออะไรให้ฮะ
ชุดเงาะ
ถุงเท้า ชุดเงาะชุดเงาะ <laughs> โอเคโอเค ตอนนี้นะครับมาถึงเมกะบางนาแล้วนะครับ นี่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 เลย นานๆจะเข้ากรุงเทพ สักทีนะครับอ่าอันนี้จะบอกว่ากรุงเทพก็ไม่ใช่นะครับ เมกะน่าจะขึ้นสมุทรปราการ
อากาศ
บางพี นะครับนี่ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปรอลุ้นดูนะครับว่าเราจะต้อง
มันโลกเข้า
เสียเงินเพราะ prop อะไรนะครับนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่เมกะบางนาแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าฝั่งโฮมโปร นานๆจะได้มาเที่ยว เมกะนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะ ได้อะไรบ้างเนาะวันนี้ จะเสียตังค์ให้อะไรเนาะ
นี่แค่ยี่สิบเอ็ดนะ
<laughs> นี่นี่โอ้โห เสื้อบ้าจางสวยเนาะ นี่ คนที่มาหาซื้อ prop <laughs> อันนี้ตั้งใจจะมาเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย วันนี้
มาดูเฉย
มาดูก่อนมาดูก่อน
นี่นี่นี่ อ๋อตัวที่บินบอกนี่หว่านี่ นี่ที่บินเนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยใช่ไหมที่คนดีบอก
ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดเลย
เฮ้ยอันนี้ อ๋ออันนี้เป็นเก้าห้าห้า เก้า
ไอตัวนี้มีตัวโชว์ไหมพี่
อ๋อได้ครับ โอเคครับ
ตัวน้อย
มันเล็กไป โคร้อนมันเล็กไปจอมันเล็ก
ฮะ เนื้อสีเหมือนกันเนี่ยแต่ว่ามันน้อย
ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะเอา รุ่นไหนนะครับมาเพราะที่จะมาหาวันนี้นะครับก็จะเป็น นาฬิกานะครับนาฬิกาการมินเนาะตอนนี้ก็เชียร์ ให้เอารุ่นใหม่นะครับที่เป็นจอ AMOLED นะครับซึ่งจะมีอยู่สองรุ่นนะครับคือสองหกห้าแล้วก็เก้าหกห้านะครับแต่ด้วยความว่าเก้าหกห้าราคาค่อนข้างแรงนะครับก็เลยตัดสินใจอยู่นะครับนี่ <laughs> อ่ะขอพี่เขามาลองดู ดีๆอีกรอบนึง <laughs> นี่นะครับ ก็จะได้รุ่นนี้นะครับสองหกห้านะครับการมินสองหกห้านะครับรุ่นรองท็อปนะครับ สีที่ได้ก็น่าจะเป็นสีนี้เลยนะครับเพราะว่ามีอยู่แค่สองสีนะครับก็จะเป็น สีฟ้านะครับ
อันนี้มันอันนี้มันตั้งได้นะตั้งไอ้
นี่นะครับ
ตั้งไอ้
จากร้านบานาน่านะครับ
บอก แล้วก็ติดเกินแล้ว
ที่สแกนก่อนนานๆก็จะได้
นี่นะครับ ก็ที่มาซื้อ prop วิ่งวันนี้ก็จะเป็นการมาหาซื้อนาฬิกาการมินนะครับอ่ารุ่นที่อยากได้ก็จะเป็นตระกูล Forerunner นะครับ ก็จะได้ตัวใหม่นะครับ ก็คือรุ่นสองหกห้าเนาะ เป็นจอตัวใหม่นะครับจอ AMOLED นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ หรือเก้าสิบนี่แหละนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เขาติดฟิล์มให้ก่อนนะครับ
สายชาร์จนี้มันจะเป็นแบบใหม่นะก็คือเป็นตัว หัวชาร์จตัวนี้ตัวเครื่องคือแบบเดิมแต่ว่าตัวนี้เป็น Type C แล้วนะครับอันนี้อ่ามันจะไม่มีตัวแบบ ยู เอส บี แล้วนี่ เป็นรุ่นใหม่หมดแล้ว
โอเคครับ
เอาแล้วอะแดปเตอร์มันมีไปหาใส่นอกกันเนี่ย
ไม่ไม่มีเราก็ค่อยไปหาเอาเอง
ใช้เป็น power bank หรือไม่ก็คอมพิวเตอร์ก็ได้พี่
ได้
หรือไม่ก็ใช้อะแดปเตอร์ที่เป็นตัว Type C อะครับอ่า นี่ถ้าผมเปิดเครื่องเชื่อมต่อนะอันนี้
อ่ะ ใส่เลยหรือยังไงหรือจะเก็บไว้แล้วแต่ใส่เลย
ใส่เลยครับใส่เลยได้ดูว่ามันได้ปกติหรือเปล่ามา
ใส่เลย อันนี้ทิ้งทิ้ง
ใส่ไปทำงาน
ไม่ใส่ทำงาน
แล้วก็ทำงานมีอีกเครื่องหนึ่งด้วยนะ
นู่นใส่ถุงมือ
นะ
ทำงานก็มีอีกเครื่องหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวไอ้มุมโค้งมุมนี้มันเดี๋ยวมันค่อยๆลุกลง
ใช่ตอนแรกอย่าเพิ่งโดนนะเพราะว่าให้มันเป็นเล่นก่อน เป็นมันกดติดตัวนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าจอมันโค้งมันจะไม่หมุนตามหน้าจอ
อ่ะใส่ ระวังเฮียเด้อใส่ดีๆ เซ็นเซอร์ตกเออนี่
ร่วงบ่อยอันนั้นก็ร่วงบ่อยจนร่วงจนรวนนะเอา
เอา
ร่วงจนเสีย
ก็ไม่ถนอมเลยอ่ะ
เออ
อู้ อ่า อ่า
จะไม่เอาก็ได้นะปิดก็ได้นะถ้าแบบไม่ชอบแบบชอบมือก็ตั้งปิดก็ได้ครับ
ตั้งปิดก็ได้ก็ตอน
แล้วเรา
มันโหมดอะไร
อ่าถ้าไปหมดวิ่งก็มันตั้งเปิดก็ได้ครับสมมติเราขับรถอยู่มันก็แอร์มันก็ปิด
อันนี้ของแถมอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ของแถมนะครับ ถามคนที่ได้นาฬิกาใหม่หน่อยเร็ว สัมภาษณ์คน
ดีใจ ดีใจมาก
ดีใจมาก
มีอะไรฝากบอกคนซื้อไหม
คนซื้อ เดี๋ยวกลับไปเราจะ ทำอะไรหลายๆอย่างให้
น่ารัก นี
ห่ลายๆอย่างอะไรหลายๆอย่างอ่ะ
เอาให้มันชัดเจนพูดหน้ากล้องเลย
อืมอ่ะ
ขวัญจะเลี้ยงขนมปังเหรอ
สรุปแล้วนะครับ วันนี้ครับ prop ที่เกี่ยวกับวิ่งนะครับ ก็คือนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นนาฬิกา Garmin นะครับ Forerunner นะครับ รุ่นหกเอ้ยไม่ใช่สิ รุ่นสองหกห้านะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ จอ AMOLED นะครับ เพราะว่า พีวิทย์แกเป็นคนสายตายาวนะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เลยต้องการนาฬิกาที่ ชัดๆนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยจะซื้อรุ่นใหม่เอาดีกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปพา หัวหน้าคอกวัวมาซื้อนาฬิกา Garmin ก็ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่หาซื้อนาฬิกาก็มาตามช็อปได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มาซื้อที่เมกะบางนานะครับ
นี่กะนี่กะ นี่กะ
รองเท้าเทรล Saucony Endorphin Pro Elite นี่เนี่ยฝั่งนู้นสวยๆเยอะเลย นี่นะครับ ร้านเรฟรันเนอร์นะครับ ร้านช็อปเรฟรันเนอร์